ครับ อันนี้จะเป็นต้นน้องปูเสฉวนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเบรกตัวที่เป็นซากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เขาจะดูใหญ่กว่าตรงนี้นะครับ มันจะดูไม่สวยนะครับ ผมจะเบรกตรงนี้ก่อนนะ เบรกที่เป็นซากตรงนี้ ตัดออกก่อน การเบรกก็คือการเราพอแล้วนะครับพอแล้วเราไม่ให้เขาใหญ่นะครับ การเบรกนะครับ คือการพอแล้วนะคะ การพอการ ไม่อยากให้เขาใหญ่ไปกว่านี้นะครับ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาเบรกตรงนี้นะครับ นี่ จะทำให้เขาเป็นซากมีชีวิตนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ นี่ฮะ มันจะเป็นซากที่มีชีวิตนะครับ มีชีวิตแบบไหนผมก็คือผมจะ ไม่ ลอกเปลือกออกนะครับ แต่ผมจะตัดพวกตานี่ออกให้หมด เนี่ยผมจะตัดตาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าทำเป็นซากมีชีวิตนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังน้ำยา ทาซากยังไม่มานะ <laughs> ประเด็นนะครับ ถ้าเกิดน้ำยาทาซากมาผมก็จะลอกอันนี้ออก คือเราทำให้เขาเสียตาไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง เพราะตรงนี้เราจะใช้เป็นซากนะครับ เป็นแบบ เหมือนไม้ที่กิ่งทิ้งกิ่งตาย ทิ้งกิ่งเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเข้าลวดตรงนี้ให้เขาดูมี บิดนิดนึงนะครับ ผมก็จะบิดให้เขาดูแบบ ให้เขาดูบิดอย่างนี้นะคะ ดูบิดแบบ <laughs> บิดแบบนะ เป็นซากนะครับ จะมีซากตรงข้างหลังด้วยนะคะ แต่ว่าผมจะเอาออก ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องมีซากเยอะนะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นแบบ ด้านนี้เป็นหน้าไม้นะ ผมก็จะทำเป็นพุ่ม เป็นพุ่ม ตรงนี้จะเลี้ยงเป็นแบบเลี้ยงเป็นยอดนะครับ ก็ทำเป็นพุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เขามี เป็นพุ่มนะครับ แล้วก็ทำเป็นกิ่ง ทิ้งลงมา แล้วก็อย่างเงี้ยครับ จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะอนาคตจะเป็นยังไง ต้นนี้ถ้าเรา ดัดเอาไว้นะครับ ดัดไว้พลิ้วๆนะ เราสามารถทำเป็นบอนไวได้นะครับ บอนไวก็คือบอนไซที่ทำจบภายในแป๊บเดียวนะครับ ก็กิ่งนี้เป็นกิ่งที่1 กิ่งนี้เป็นกิ่งที่2 กิ่งนี้เป็นกิ่งหลัง ข้างบนเลี้ยงเป็นพุ่มได้นะครับ เนี่ย ข้างบนก็จะเป็นพุ่ม ก็ทำเป็นแบบนี้ได้นะฮะ เป็นพุ่มอย่างนี้ได้ ก็เก๋ดีนะครับ ชมตัวเองไปก่อนนะครับ <laughs> คนอื่นอาจจะมองว่าเราไม้เราไม่สวย แต่เราชมไม้ตัวเองไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวต้นนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ตอนนี้เลี้ยงยอดก่อนนะครับ ให้เขาตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง แล้วค่อยทด แล้วค่อยตัดทดนะครับ อันนี้ผูกเอาไว้ก่อน หลังจากชมคลิปของเราเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็มากดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อสนับสนุนเรานะคะ แล้วก็ท้ายสุดแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับท่านใดที่ ยังไม่รู้นะคะว่า ทรงเอวงาม EP 1 เนี่ย ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย มีคลิปที่เคยทำมาแล้วนะคะ คือคลิปทำตอจิ๋วยังไง ทำตอจิ๋วจากกิ่งใหญ่ที่สร้างต่อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เริ่มทำบอนไซจิ๋วเริ่มยังไง แล้วก็มาวิเคราะห์ทรงกันเถอะนะครับ สองตอนนี้นะครับ ไปดูให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปแล้วก็ ใต้วิดีโอนะครับผม